ไปติดตามการถวายสัตย์ปฏิญาณกันครับ สำนักประชาสัมพันธ์เขต1จัดพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ภายในห้องแสดงสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอนแก่นสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่น ดร.พรพิทักษ์แม้นสิริผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ขอนแก่นนำข้าราชการและเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดร่วมกิจกรรมถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่สวมใส่ชุดปกติขาวและชุดสุภาพร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง
โอกาสนี้ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต1ได้นำข้าราชการและเจ้าหน้าที่ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำกล่าวคำถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชนสร้างคุณประโยชน์แก่แผ่นดินดำเนินชีวิตตามหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนาและน้อมนำพระบรมราโชวาทมาใช้ปฏิบัติหน้าที่ตลอดไปหลังจากนั้นจึงร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีและเพลงสดุดีจอมราชา